สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับ ตี๋ฟรีคิกในก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดหัวใจนะครับฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะและความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับ 3 คู่ในวันนี้ครับที่ผมจะหยิบยกมาฝากเนี่ยนะครับให้มองไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและลาลีกาสเปนกันได้เลยครับตัวแรกครับในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับเป็นทางฝั่งของยูเนี่ยนเบอร์ลินจะเปิดบ้านพบกับทางด้านดาร์มสตัดนะครับบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยผลงานห่วยแตกด้วยกันคู่ครับอันดับเองก็ไล่เลี่ยกันเลยนะครับแต่ว่าภาพรวมที่ดูเหนือกว่าคุณภาพทีมและภาษีทีมที่มันดูสูงกว่าเนี่ยเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างยูเนี่ยนเบอร์ลินครับด้วยในเรื่องของแรงจูงใจแนวนี้ครับพวกเขาต้องการไต่อันดับของตัวเองเพื่อไปอยู่ในโซนที่ปลอดภัยมากกว่านี้ครับในเรื่องของนะครับอันดับ ranking และคะแนนเนี่ยมีแต้มหนีห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่3แต้มเท่านั้นดังนั้นครับยูเนี่ยนเบอร์ลินเองก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยครับดาร์มสตัดผลงานในช่วงหลังครับออกทะเลนะครับไปไกลเลยทีเดียวครับเก็บชัยชนะมาไม่ได้5เกมรวดแล้วดังนั้นวันนี้เป็นผลดีสำหรับเจ้าบ้านอย่างยูเนี่ยนเบอร์ลินครับจะเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองผลงานในบ้านนะครับก็เล่นได้ดีขึ้นดูกระเตื้องมากขึ้นนะครับเกมนี้ผมมองว่าไม่พ่ายให้กับดาร์มสตัดนะครับแล้วก็มีลุ้นเก็บ3แต้มเต็มด้วยอาจจะสกอร์ที่ขาดอย่างแน่นอนครับดังนั้นวันนี้มองไปที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินตัวแรกครับตัวที่2ครับเป็นทางฝั่งของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านโบคุมนะครับในช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้เนี่ยภาพรวมก็ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วครับแต่ผลงานที่พบกันมาในช่วงหลังๆเนี่ยบักจอกเสมอครับเป็นบอลที่ค่อนข้างรู้ทางกันรู้เทคนิคกันและยิ่งโบคุมเจอกับทีมใหญ่เนี่ยถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะดังนั้นครับวันนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เองนะครับก็เปิดกำแพงมาหน้าเสือค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพรวมและในเรื่องของแรงจูงใจครับบวกกับการได้เปรียบในการเล่นในบ้านจะทำให้พวกเขาดูโดดเด่นมากกว่าครับและสภาพความพร้อมวันนี้ก็ถือว่าอยู่ครบเลยก็เชื่อว่าในเกมนี้ครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์น่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของโบคุมไปได้ด้วยนะฮะในเรื่องของแรงจูงใจที่ต้องการลุ้นพื้นที่ในการไปเล่นในศึกบอลถ้วยยุโรปอย่างแน่นอนครับดังนั้นตัวที่2มองไปที่โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับและตัวที่3ในค่ำคืนนี้ครับมองไปทางฝั่งของศึกลาลิกาสเปนครับกาดิสจะเปิดบ้านพบทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับภาพรวมของเจ้าบ้านครับห่วยแตกนะฮะตลอด10เกมหลังสุดยังไม่สามารถชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับวันนี้ต้องมาพบกันทางด้านหัวตารางครับที่มีแรงจูงใจและต้องการแต้มเพื่อไปลุ้นนะฮะในการเล่นบอลถ้วยยุโรปนะฮะบอกเลยว่าในวันนี้งานหนักของเจ้าบ้านอย่างแน่นอนครับเกมรับก็ขาดหายไปเกมรุกก็ไม่มีความน่ากลัวครับแถมในเกมนี้เนี่ยแอตเลติกบิลเบาเนี่ยต้องรับบทมาเป็นผู้เยือนด้วยก็น่าจะเน้นอยู่พอสมควรเพราะว่าในการเล่นเยือนของแอตเลติกบิลเบาเนี่ยนะครับค่อนข้างเน้นเป็นพิเศษและค่อนข้างมีลูกเกมที่ดีมากๆณตอนนี้นะครับก็เชื่อว่าด้วยแรงจูงใจครับด้วยหน้าเสือด้วยกำแพงที่เปิดมาแนวนี้เอียงไปเทฝั่งของแอตเลติกบิลเบามากกว่าดังนั้นตัวที่3ครับมองไปทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาได้เลยครับฝากด้วยกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับอยากได้มากกว่าหน้าช่องอยากได้มากกว่าในโลกออนไลน์มาติดตามแนวทางเพิ่มเติมกันได้ในครอบครัว VP ครับยังเข้าอยู่ตรงนี้ครับหรือว่าใต้คอมเมนต์เลยกดจิ้มลิงก์สีของเกมกันเข้ามาได้เลยครับเรามีแนวทางวางไว้มากมายครับตลอดทั้ง24ชั่วโมงบอลสดบอลชุดวงการหรือว่าบอลตัวนี้ตัววีครับมีให้หมดจบครบที่เดียวและที่สำคัญผมรับประกันความสดชื่นด้วยถ้าไม่สดชื่นจริงจะไม่มีสมาชิกถึง 26,000 ท่านอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ